โอเค วันนี้เรามาทำ Unboxing ของเล่นใหม่ ที่ใช้สำหรับiPhone 4 กับ iPhone 4S ซึ่งตัวนี้เนี่ยคือเอาไว้เสียบกับ iPhone ไว้ถ่ายรูป ซึ่งทาง Apple เองนี่ก็ได้ endorse product นี้ไปแล้วก็คือ มี made for iPhone นะฮะ โอเค คือแกะกล่องมาก่อนตอนแรกเนี่ยก็จะมีตัว กล่องแล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นพวกอธิบายว่าเขาทำอะไรกันบ้าง Product สามารถทำอะไรบ้าง รูปร่างเป็นยังไง นะครับ เปิดมาแกะกล่องปุ๊บก็จะเจอตัว นี้ตัว POPA ตัว POPA เนี่ยตอนแรกมันก็จะ ตัวปิดตรงนี้มันปิดอยู่ ซึ่งเวลาปิดเนี่ยมันล็อก กดไม่ได้ มันจะมีตัวหมุน ซึ่งเวลาเราหมุนแล้วเนี่ยมันก็จะเปิด ช่อง เพื่อเอา iPhone ใส่เข้าไป ซึ่งตัวนี้มัน compatible ทั้ง iPhone 4 กับ iPhone 4S นะครับ โอเค ซึ่งเราต้อง ลงโปรแกรมก่อน ซึ่งโปรแกรมตัวนั้นเนี่ยชื่อโปรแกรม POPA POPA หาได้ใน iTunes ไอ App Store โทษที App Store ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ คือดาวน์โหลดไปก่อนเสร็จปุ๊บเนี่ย พอดาวน์โหลดปุ๊บ โปรแกรมอยู่ในเครื่องก็เอาเครื่องมาเสียบ เครื่องเสียบปุ๊บเนี่ยตัวโปรแกรมก็จะเด้งขึ้นเอง หรือจะใช้โปรแกรมโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ มันก็เป็นฟรีเหมือนกัน นะครับ คือในกล่องก็จะมี ตัว wristband wrist ใส่เข้าไปอย่างนี้ฮะ ก็ไว้ใช้กับ ตัว POPA ซึ่งก็หมุนสกรูเพื่อ ให้มันแน่น แล้วก็สามารถเสียบ iPhone แล้วก็ ไว้ถ่ายรูปได้เลย นะครับ พอใช้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะเก็บมันก็จะมี pouch อีกอันหนึ่ง ซึ่งเป็นถุงเก็บแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็เก็บ ในกล่องก็จะมีตัวเขาเรียกว่า manual หรือจะเป็น welcome อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งก็คล้ายๆกัน หลายๆอย่างที่เป็น เกี่ยวกับ Apple นะฮะ ก็จะมีตัว โฆษณาว่าเป็นยังไง ทำอะไรได้บ้าง ใช้โปรแกรมอะไรได้บ้าง แล้วก็ พูดถึงเรื่องของตัว inspiration ของ designer product designer ของ POPA ว่ามาจากไหน ความเป็นมาของ product เป็นยังไง ส่วนใหญ่ก็คืออันนี้ก็คือมาจาก ต้องเรียกว่าอะไรinspiration จากคุณพ่อของเขา นะครับ ตัวนี้เนี่ย จริงๆ POPA เป็น Product ที่ ได้ funding จาก Kickstarter ถ้ายังไม่รู้ว่า Kickstarter คืออะไร Kickstarter คือcommunity ที่ ลงขัน กัน เริ่ม Product หมายความว่าถ้ามีใครมีไอเดียดีๆ พร้อมที่จะผลิต ก็เอาไอเดียนั้นมา หาเงิน แล้วก็ คนที่พร้อมแล้วก็ คิดว่า Product เขาชอบอะไรเงี้ยก็สามารถลงกันไปได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ย พอดีผมไม่ได้ ลง มาทันมาไม่ทัน ก็เลยไปซื้อรอบหลังมาให้ โอเค ซึ่งราคาเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ ราคาอังกฤษอยู่ที่ 50 ปอนด์ ราคา US ประมาณ 75 หรือ 76 หน้าเว็บก็คงขายประมาณ 20เอ้ย2 2,400นะครับ โอเค เรามาดู hands on ว่ามันจะ work กับ iPhone 4S อย่างที่บอกหรือเปล่า อันนี้คือ iPhone 4S ที่เพิ่งซื้อมานะครับ อ่ะไฟออก 4S โอเค คือเราต้องไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรมก่อน ชื่อ POPA นะครับ อันนี้คือดาวน์โหลดแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่ ตัว POPA กัน โอเค พอเสียบแล้วปุ๊บเนี่ยตะกี้ยังไม่ได้กดเข้าไปเลย มันก็ขึ้นมาแล้ว อันนี้นะครับ โอเค กดโฟกัส ยิง โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วจะโชว์ให้ดูครับ